ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับอยู่ ต่างประเทศนะครับไหนๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมยามเย็นนะครับ หกโมงกว่าๆพอๆกับบ้านเรานะครับที่เมืองไทยนะครับ นี่นะครับเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักบ้านรับรองของเจ้าหน้าที่ของพนักงานต่างๆนะครับนู่นเลยไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เป็นเรือนเดี่ยวอีกอยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับ ก็เป็นบ้านแถว นะครับห้องพักสะอาดสะอ้านนะครับ ผมมากันสามท่านนะครับ พักอยู่ห้องนะ ห้อง number หนึ่งหกนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ ผมพักอยู่หนึ่งแปดนะครับ ให้ดู บริเวณห้องหน่อยนึงนะครับบรรยากาศในห้อง ดูข้ามหน้าต่างไปนะครับ ห้องนอนก็โอเคนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ที่พักก็อยู่ใกล้ครับ อยู่ใกล้กับโรงงานนะครับนะครับ นะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงงานโรงงานปาล์มน้ำมันแหละครับนะครับ นะครับ ที่ผมมา ทำงานก็อยู่อยู่อยู่ติดกันนะครับ นี่เป็น ซี พี โอ ปาล์มออยล์แต่ผมมามา มาดูแลในในส่วนของ kernel นะครับ kernel oil นะครับเมล็ดไหน โรงงานบีบเมล็ดใหม่นะครับ นะครับ ให้วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศนะครับ เหมือนครับเหมือนบ้านเรานะครับไม่แตกต่าง นะครับโอเคละ เดี๋ยวแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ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 ส่งมาให้ดูทยอยกันนะครับ โอเคครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ